น้ำบริการเองนะคะ อันนี้ถั่ว เส้นเล็กมันเบิดค่ะเอาเส้นหมี่ขาววะคะ จ้าจ้าเส้นหมี่ขาวกระเสียบขึ้นกันละจ้า เส้นหมี่เส้นเล็กนะมันเหมิด <laughs> มันหมดจริงๆนะไม่ได้โกหกนะ เส้นหมี่ขาวกระแสบด้วย เก่งเดี๋ยวนี้แม่มักเส้นหมี่ขาวดิ มันอร่อยถ้าถ้าเส้นเล็กนะ มันจะเป็นก้อนเป็นก้อนไม่จริง แซ่บโพด อันนั้นมัน หูใหญ่โพด มัน มันลวกเส้นวุ้นเส้นไม่ได้นะมันรูใหญ่ มันแลนออกหูมันหมด ต้องเอารุ่นนี้นะคะ เห็นบ่เก่งเพิ่นมาแต่บ้านข่าว เพิ่นก็เพิ่นก็มาสั่งสุกี้เด้ สุกี้น่ะขึ้นชื่อลือเสียงเด้อเก่ง ขึ้นชื่อลือเสียงนะคะ เพราะว่าสุกี้ของแม่มันอร่อย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะหมดแล้วนะเนี่ย
อะไรหมด
ก๋วยเตี๋ยวก็จะหมดแล้ว น้ำก๋วยเตี๋ยวมันหมดแล้ว มันขายเลือดเก่ง เก่งก๋วยเตี๋ยวหอมคืออยากแต่เก่ง ก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะคะสุกี้ตามหลังค่ะ อันนั้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่งหน้าให้มันสวยก่อน เห็นไหมไข่วิทยาศาสตร์มันเลิศไหม อันน้ำจิ้มใส่ในสุกี้แล้วด้วยค่ะเด้อกินได้เลยนะคะถ้าถ้าน้ำจิ้มบ่พอเอิญเอาอีกได้นะคะ ชิมดูก่อนนะคะ แล้วตำ ตำเฉยๆตำปูปลาร้าหนึ่งนะคะ ตำเฉยๆนะคะ มื้อเช้านี้ก็ตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะ
เออ นิดหนึ่ง
มันหั่นใจยาก
ต้องตำแบบกระโดดตำนะ
หอมมากิน มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ ตำปูปลาร้าตำเฉยๆนะคะ
อันนี้อร่อยจริง
นั่น
หนูมาตามเมนูนี้
เห็นบ่เก่ง เอฟ ซี เฮาอันนี้อร่อยจริงอ่ะ ไข่วิทยาศาสตร์มันอร่อยจริงเพิ่นเพิ่นเว้าได้เก่งหัน มาเพิ่นมาพิสูจน์ เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นมาพิสูจน์ว่า สุกี้เนี่ยมันอร่อยจริงบ่ว่าซั่นว่าเห็นบ่เพิ่นว่าอันนี้อร่อยจริงนะมาตาม อันมามามาตามคลิปว่าซั่นว่าอยากมาพิสูจน์ดูเพิ่นบอกเลยว่ามันอร่อยอ่ะ
เออ เออไหนทำท่าอร่อยก่อน
มันอร่อยอ่ะ
เออ
อร่อยอ่ะ อีหลีเก่งเพราะว่าใครๆก็ยืนยันว่าอันนี้เขาบ่ได้เว้าเพิ่นเว้าเองเนาะ
เออเออ
เพิ่นเพิ่นก็อยากมาพิสูจน์เพิ่นมาจากบ้านข่าว เพิ่นว่า ดูคลิปแล้วมาตาม มาตามเบิ่งว่ามันจะอร่อยจริงบ่ซั่นว่าเห็นบ่ไปว่างั้นเพิ่นว่าอันนี้อร่อยจริงอะแม่เห็นบ่เพิ่นเว้าว่างั้น
เอ อ เลิศ
คุณอย่าอยู่อย่างนี้นะคะคุณอย่าอยู่อย่างนี้คุณต้องก้าว
เออ นี่นี่นี่กระโดดตบก่อนกระโดดตบก่อน
เออ
กระโดดตบก่อน
อุ้ยแม่งบ่เคยตบบัลเล่อะ
<laughs> ไม่ใช่กระโดดตบทหารนี่
โอ้กระโดดตบทหารได้ ออกเขาเรียกว่าอะไรออกกำลังกายเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว กลัวหีออกอะ เก่ง ขันก็ใส่กางเกงมันเฮ็ดได้อยู่ดีแต่นี่
เออ ทหารหญิงเนาะ เออเออได้น่ารักน่ารัก